ผม
เอางี้ไปดูอีกหนึ่งปัญหาเป็นปัญหาเพื่อนบ้านคุณผู้ชม
ครับ
คือหลาย ๆ บ้านนะรวมถึงหลาย ๆ ข่าวที่เรานำเสนอไปเนี่ยก็เคยนำเสนออะไรที่มันมีความกระทบกระทั่งกันระหว่างเพื่อนบ้าน
อา
ก็มีมาบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับผม
นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าคุณป้าบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาชอบเปิดเพลงเสียงดังมาก
อ้าว
เปิดเผื่อแผ่คนทั้งซอย
ครับ
และทีนี้ลูกชายที่เป็นเจ้าของบ้านที่เขาแจ้งเนี่ยนะคะ
เออครับ
เขาไปโพสต์นะคะโดยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเขาก็มีการโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะคะเขาก็โพสต์มาแล้วก็พบว่ามีข้อความค่ะบอกว่าดังพอดีหรือดังเกินไปแล้วก็เปิดเผื่อแผ่ชาวบ้านด้วย
ครับ อืม ครับ
คือบ้านหลังหนึ่งอ่ะเขาว่ากันว่าเขาเปิดเพลงตั้งแต่ประมาณ 4:30
ครับ
นยาวถึงทุ่มกว่า
อา
และทีนี้ลูกชายเขาอ่ะกำลังต้องสอบขึ้นม. 4
ก็ต้องติวต้องอ่านหนังสือมันต้องใช้สมาธิ
ต้องอ่านหนังสือ ใช่ค่ะแล้วก็ลูกชายไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือเลยเขาก็เลยต้องแบบไปร้องเรียนที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเอ๊ะเพลงที่ว่าดังนี่มันดังเบอร์ไหนค่ะ
ครับ อ้อ ครับ ครับ
โอ้นี่ขนาดเป็นกล้องวงจรปิดอะคุณเต๋อ
ครับ
ยังได้ยินเสียงเพลงชัดเจนขนาดนี้แล้วคิดดูว่าถ้าบ้านเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วมีคุณป้าตรงบ้านตรงข้ามเนี่ยเปิดเพลงแบบเนี้ย
ครับ เออ
เราก็เหมือนแบบก็ต้องเต้นตามไหมอะ
เออ
เออ <laughs>
แต่ว่าไม่ได้ไงเพราะว่าน้องเขาอ่านหนังสืออยู่นะครับแล้วน้องก็น้องก็คง
ต้องมีสมาธิ
ไม่ได้ไปด้วย
แล้วก็
เหมือนกับเพลงที่เขาร้อง
มันก็คงไม่
นะครับ
enjoy แล้วก็หนูไม่ไปด้วยอ่ะ
เออ เออไม่ไปด้วยอะเออ
ยังไงก็ตามนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเคลียร์กันยังไงเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เรามานำเสนอนะว่า
ครับ อืม
เราก็ลองพิจารณาตัวเองว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเรามีทำอะไรที่แบบไปรบกวนเพื่อนบ้านบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากถึงคุณป้าท่านนั้นด้วยถ้าเผื่อว่าเห็นข่าวนี้นะคะของตัวเองนะก็ยังแบบอาจจะมีการหรี่เพลงลงนิดนึงนะคะเพราะว่าคนในหมู่บ้านต่างๆเขาอาจจะต้องมีการแบบทำธุระส่วนตัวด้วย
ครับ อา ครับ ครับ เออแต่ว่าจริงๆเป็นเพื่อนบ้านกันคิดว่าน่าจะคุยกันได้นะครับ
คุยกันได้ไปเคลียร์กันก่อนแต่เขาบอกมานะว่าคุณป้าคนนี้เคยมีคดีออกข่าวทุกช่องด้วยนะคะยังไงก็ตามก็ยังไงก็ขอให้เคลียร์กันลงตัวแล้วกันเพราะว่าบ้านอ่ะเราไม่ได้ย้ายไปไหนอ่ะเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นก็ต้องเจอหน้าเจอตากันประจำประจำอะนะก็คุยกันได้ก็คุยกันก่อนแล้วกันนะคะ
อา ครับ ครับ อืม อ้อคดีที่ป้าออกข่าวทุกช่องคือบางวันป้าก็ออกมาเต้นด้วย อา
และเปิดเพลงดังติดต่อกันหลายๆชั่วโมง
อ้อ
อืม
หนูไปด้วย
นะคะก็ <chuckles> พี่เต๋อถ้าพี่เต๋อบ้านอยู่ตรงข้ามคุณป้าพี่เต๋อจะยังไง
ถ้าไม่ได้ทำอะไรที่ต้องใช้สมาธิก็ออกจะไป
ออกไปจอยกับคุณป้าด้วย
เต้นกับคุณป้า เพราะช่วงนี้ก็คิดว่าก็ถ้าได้เต้นบ้างก็คงดี
ก็จะได้หายเครียด
ครับ
แต่น้องม.4 เขาต้องอ่านหนังสือไง
ต้องอ่านหนังสือ
แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องใช้สมาธิในช่วงนั้นด้วยนะคะก็วอนคุณป้าเปิดเพลงเบาๆนิดนึงนะคะ
ใช่ ครับผม นะฮะแต่ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะถ้ายังไงคุยกันได้ก็คุยกันดีๆนะครับผม
ค่ะ